วันเนี้ยสามกับสามผมว่าสามมีโอกาสที่จะมา จริงกำลังวันมีศูนย์มีสามมีห้าแล้วอย่างที่ผมบอกไปว่ารัฐบาลงวดเนี้ยเอาวินมีศูนย์มีสามมีห้ามีแปดเป็นเด่น อ่ะจะให้แคปสายด่วนแล้วว่าเลขเราก็ไม่ได้พูดพูดตรงๆอ่ะเลขเราก็ไม่ได้เข้ามันไม่ได้เข้าเจาะไงแต่ว่าตัวเด่นตัวรูดมันก็มาอยู่ เพราะว่าเลขมันหลบมาหลายงวดแล้วเพราะว่านี่แหละถึงบอกอะไม่อยากดังไม่อยาก คือแบบว่าอยากอยู่แบบเฉยๆอ่ะถ้าแบบเราไม่ดังอ่ะเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะถูกแบบทุกๆทุกงวดแต่เข้าใจไหมเหมือนงวดที่แล้วอ่ะให้หนึ่งแปดใช่ไหมครับ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าจำได้มันไม่ออกมันออกหนึ่งเจ็ดแล้วงวดเนี้ยผมบอกให้แม่ใช้สูตรลบแต้มเพิ่มแต้มให้อีกรอบนึงแล้วกันก่อนจะแจก ใครเมื่อกี้มีคนแม่คนนึงบอกไม่ทันออมสินแป๊บนึงนะ ให้แคปออมสิน อันนี้ผมไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมคนถึงดูเราเยอะ ผมให้ดูเลยผมพอตอนแรกผมก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันแต่ผมเข้าไปดูเฮ้ยคนเบื้องกูหลายคือคือคนดูเราเยอะอ่ะผมก็รู้สึกเฮ้ยทำไม อันนี้พูดก็พูดนะคือเราเราก็ไม่ใช่คนแบบดังดังดังมากมาย จริงอ่ะ ผมจะให้แม่เป็นดูสูตรลดแต้มเพิ่มแต้มที่ผมทำก่อนนะ ใครอันนี้นะให้แคปอีกรอบหนึ่งอันนี้คือเป็นขนมไทยนะศูนย์สามห้าแปดเอาไปจับวินสามตัวถ้าศูนย์มาได้มาหลักร้อยตามนี้เลยไม่พูดไม่พูดหลายรอบแล้วจะแจกแล้วส่วนอันนี้จะเป็นเลขลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับซึ่งสามห้าแปดสามเนี่ยผมให้เป็นตัวอัดไปนะครับ โอเคไม่พูดแล้วเมื่อคืนพูดไปแล้ว เดี๋ยวไปเดี๋ยวมันซีซื่อว่าทันอ่ะสายด่วนครับปล่อยเลย เอาสายด่วนแม่นี่แคปไปเลย สายด่วนงวดนี้ครับงวดนี้นะนี่คือตัวที่ผมเน้นศูนย์สามเก้านะครับศูนย์สามเก้านะครับแล้วก็เน้นสามสอง สามสี่ สองศูนย์นี่มันคือเลข ซี เอ็ม ซี นะครับที่ผมไปเมื่อวานนี้ไปศาลหลักเมืองกรุงเทพนะครับ เออ แม่แคปครับใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณให้หน่อยครับกดหัวใจด้วยเป็นกำลังใจให้แม่เอกด้วยผิดถูกขออภัยนะแต่งวดนี้สายด่วนนะครับผมให้สามสอง สามสี่แล้วก็สองศูนย์ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะมาไม่มาแต่สามตัวผมชอบตัวนี้ ศูนย์สามเก้า ตัวนี้ไม่ต้องเล่นก็ได้ตัวนี้มันเป็นเลขกำลังวันอยู่แล้วแต่ผมเอามาเอามาให้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าผมเน้นศูนย์สามเก้า นะครับ มักแห่งเพราะผมบอกแล้วว่าศูนย์มันจะมาหลักร้อยหรือเปล่า ถ้าศูนย์ไม่มาหลักร้อยสามก็น่าจะมาหลักร้อยก็เลยให้สามสองห้ามันสวยมาก อ่ะน่าจะทันแล้วทีนี้จะเป็นเลขประทัดก็คืออันเนี้ยไม่ได้ผมจุดแต่ว่าเลขมันตรงกัน ผมก็เลยอยากเอามาแบ่งปันนะครับ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้นี่ อันนี้เป็นเลขประทัดคุณแม่นะครับที่แม่ไปจุดมาสวยไหมครับ เห็นไหมครับว่ามันตรงกับเลขผมถ้างวดนี้สามห้าออกนะครับเราก็เฮกันเลย อันนี้เป็นเลขหางประทัดกรมหลวงชุมพรที่ของคุณแม่นะครับที่คุณแม่เอาที่คุณแม่ แม่ไปขอนะครับแล้วก็แม่ส่งมาให้แล้วเลขมันสวยผมก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับ โอเคแม่วันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยนะครับ
มาสวัสดีค่ะสายด่วนวันนี้ นะคะจะมีสามหางนะคะงวดนี้เจ๊ลดเหลือสามหางนะ เออปกติสายด่วนจะมีสามตัวสี่หางวันนี้สายด่วนเหลือแค่สามตัวสามหางค่ะแล้วมีเลขหามหนึ่งตัวเนี่ยมีเลขหามหนึ่งชุดเออก็ วัดดวงแล้วกันสายด่วนงวดนี้นะคะต้องบอกก่อนครบสองพัน ครบสองพัน ห้าร้อยแชร์เมื่อไหร่เจ๊นุกให้แคปสายด่วนทันทีค่ะเออมา สวัสดีค่ะแม่แม่ทุกคนใครเข้ามาแล้วขอคนละสองแชร์และพิมพ์ว่าสายด่วนรวยสายด่วนรวยขอหัวใจไร้ว้าวรัวๆค่ะ อย่าพันห้าร้อยแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะทุกคนมาก อ่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะแล้วขอหัวใจไรว้าวรัวๆโอเคค่ะมา อันนี้นะคะก็จะเป็นใบแรกที่เจนุกให้นะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนสวัสดี เจ็ดพันห้าร้อย คนค่ะมา นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบแรกที่จะดูให้นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย คน capture ค่ะอันนี้นะคะก็คืออ่ะ เจนุกนะคะให้รูด นี่นะคะอ่ะ ใบเขียว เลขตรงใจใครไหมสามตัวสองตัว เลขตรงใจใครไหมนะคะรีบกดเข้าได้เลย เจ็ดพันแปดร้อย คนค่ะกลุ่มฟรียังทันนะ อ่ะมา โอเคค่ะอันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนใบเขียวเพื่อตรงใจใครสวัสดี แปดพัน คนค่ะ อ่ะดูก่อนนะให้ดูใบเขียวก่อนนะคะเผื่อตรงใจใครสวัสดีนะคะ แปดพัน คนสวัสดีค่ะ โอเค อ่ะมาแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขฝัน เผื่อตรงใจใครนะแม่แม่อันนี้ก็คือใช้วิจารณญาณนะคะ เจ๊นุกไม่รู้ว่าเลขจอกอะไรนะคะ โอเคต่อไปสายด่วน อ่า ห้า วันนี้มีสามหางค่ะตะมุตะมีสายด่วน อ่ามา capture ค่ะให้จอนานๆเลยสายด่วนงวดนี้มีสามหางเลขแบบตะมุตะมีเลขเล่นง่าย <coughs> เล่นง่ายค่ะ มา ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ขอให้วันนี้ดวงเราหนุนนำกัน สายด่วนขอให้วันนี้ดวงเราหนุนนำกันนะคะแม่ๆทุกคน แปดพันสามร้อย คนค่ะ ขอให้วันนี้ดวงเราหนุนนำกันนะคะแม่ๆสายด่วนงวดนี้เลขแบบน่ารักน่ารัก มีสามหางแบบกรุบกรุบกริบกริบ กระดกหัวก็ได้นะหกกับเก้าอ่ะถ้าแบบงบเยอะหน่อยเนาะ กระดกหัวได้นะเพราะเจจะไม่เขียนแบบเก้ากับหกแล้วนะคะก็คือเอาเซนส์ตัวเองเลย ใครงบเยอะก็เพิ่มเลขได้ค่ะหกกับเก้า ห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งเก้าหกศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าสามารถเพิ่มได้แล้วแต่นะคะแล้วแต่เลย เออแล้วเออใครจะแบบกระดกหัวก็ได้กระดกหัวเก้าก็ได้นะคะใครจะแบบตรงๆก็ได้เลย แล้วแต่วัดดวงไปเลยค่ะ โอเคเลขห้องเจนุกห้าห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ห้าหนึ่งหนึ่งเออเลขห้องที่เจนุกพักอยู่ตอนนี้ คนดูแบบลดหวบเลยคนได้สายด่วนไป อ่าโอเคไม่เป็นไรค่ะแม่ ขอให้ฟังๆนะสายด่วนเจนุกมีแค่นี้แหละ ทุกคนกลุ่มยังทันนะ ขอให้เฮงๆปังๆขอให้ดวงเราหนุนนำกัน ไม่ว่าผลวันนี้จะเป็นยังไงให้รู้ไว้ว่าเจนุกทำเต็มที่ที่สุดแล้ว <coughs> แต่วันนี้เราต้องได้กรี๊ดค่ะแม่วันนี้เราต้องได้กรี๊ดไปด้วยกันค่ะ